ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เป็นถนนหลวงชนบทนะครับ ถ้าเราออกจากที่ดินที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ ออกไปด้านเนี้ยนะครับ แล้วเลี้ยวตามเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยวขวาจะเข้าโรงงานนะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปวิ่งไป650 เมตร ก็จะเป็นถนนเส้น 33 สุวรรณศรถนนเส้น 33 เดิมนะครับ แล้วก็วิ่งเลยไปอีกนะครับ ตีระยะทางจากตรงเนี้ยนะครับ จากตรงแปลงที่ดินที่ต้องการจะขายออกไป1กิโลกับอีก200 เมตร ก็จะเป็นถนนเส้น 33 นะครับ เส้นถนน 33 เป็นถนน4เลนนะครับ1กิโลกับอีก200 เมตรนะครับ ถนนเส้น 33 สุวรรณศรตัดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมานครนายกปราจีนบุรีตัดขึ้นไปสระแก้วนะครับ ตัดขึ้นไปสระแก้วนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนเส้น 33 เพียงแค่1กิโลกับอีก200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ โซนนี้เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ เป็นพื้นที่โซนโรงงานนะครับ ดูไฟนะครับ ไฟที่เข้าโรงงานนะครับ เป็นไฟ3เฟสนะครับ เป็นไฟ6เฟสเลยนะครับ มีทั้งไฟแรงต่ำแล้วก็มีไฟแรงสูงนะครับ จากตรงนี้ไปประมาณ50 เมตรนะครับ ไฟฟ้านะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นสวนยูคานะครับ หน้ากว้าง40 เมตรนะครับ แต่ตอนนี้รกมากเลยนะครับ หลักเขตนะครับ จะมองเห็นตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงเลยนะครับ ตรงไปแล้วคือที่ต้องการจะขายคือด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายขวามือนี่เป็นของเพื่อนนะครับ ของเราตรงเลยนะครับ ตรงยาวไปเนินยาวไปเลยนะครับ ประมาณ100กว่าเมตรด้วยนะครับ ยาวไปประมาณ100กว่าเมตร หน้ากว้างนะครับ ตั้งแต่ตรงที่บัตรจอดรถตรงเนี้ย ยาวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปถึงต้นไม้ต้นนู้น หน้ากว้างประมาณ40กว่าเมตรนะครับ หน้ากว้าง40กว่าเมตรที่ติดถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ไปออกหมู่บ้านนะครับ แต่ไฟฟ้าตรงนี้ยังไม่ได้ผ่านนะครับ ไฟฟ้ายังไม่ได้ผ่าน ไฟฟ้าผ่านอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านเข้าโรงงาน พื้นที่ตรงนี้ทำโรงงานได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ เป็นพื้นที่ทำโรงงานนะครับ รูปแปลงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับ ถ้าโฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับ จะขึ้นไปด้านนี้ นะครับ หน้ากว้าง 40 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปตามสวนนะครับ โฉนดมีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ มี หลักหมุดชัดเจนนะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามานี่ก็จะเข้าโรงงานนะครับ เป็นเข้าโรงงาน แล้วออกจากแปลงไปก็จะไปถนนเส้น33ถนนเส้น33เดิมอยู่ ตั้งแต่แปลงตรงนี้นะครับ ออกไป650 เมตร ก็คือถนนเส้น33เส้นนี้ นะครับ ถนนเส้นเดิมนะครับ อันนี้เป็นถนน2เลน แล้วเราวิ่งตรงออกไปอีกนะครับ ตั้งแต่ แปลงนะครับ ออกไป วิ่งออกไปวิ่งออกไป แล้วก็ตรงออกไปอีกนะครับโดยรวมก็ตั้งแต่แปลงออกไป1กิโลกับอีก200 เมตร ก็จะเป็นถนนเส้น33ถนนเส้นใหม่นะครับถนน4เลนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะออกไป4เลนได้เช่นกันนะครับ ออกได้หมดเลย นี่นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ต้องการเก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำโรงงานนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ การสัญจรนะครับรถก็วิ่งตลอดเลยนะครับ รถวิ่งตลอดนะครับ เป็นพื้นที่ทำโรงงานนะครับ มี โดยรอบก็เป็นโรงงานหมดเลยนะครับ เป็นโรงงานทั้งหมด หลักเขตนะครับมาถึงตรงนี้เลย นี่นะครับ ถึงตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกของเพื่อนบ้าน นะครับ ตรงนี้จะเป็นของเพื่อนบ้าน ของเราก็หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงท้ายรถบัสนู่นเลยนะครับ ก็ประมาณ40 เมตร40 กว่าเมตร นะครับ หน้ากว้าง40 กว่าเมตร แล้วก็ลึก เข้าไปนะครับ ลึกเข้าไปประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ครบ7 ไร่ 3 งานนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงเป็นพื้นที่ทำโรงงานต้องการพักสินค้า นะครับ ต้องการทำเป็นโกดังพักสินค้าโกดัง พักรถก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ การสัญจรรถวิ่งตลอดนะครับ ตรงนี้ นะครับ เนื้อที่7 ไร่ 3 งานเนี่ย เป็นที่โคกปลูกยูคาไว้ทั้งแปลงเลย นะครับ รถวิ่งตลอดเลยนะครับ ที่ดินนะครับ ตอนนี้จะ เสมอถนนเลยนะครับ แต่ว่ามันรก นะครับ นี่นะครับรถวิ่งตลอดนะครับ การสัญจรรถวิ่งตลอด เพราะว่าไปด้านนี้ก็ออกไปเพื่อนบ้านไป ที่โรงงานอีกโรงหนึ่งนะครับ อยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ แล้วด้านทิศตะวันออกไปก็มีแต่โรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ บริเวณรอบๆของเรานะครับ เป็นพื้นที่สีม่วง ส่วนราคานะครับ ตรงเนี้ย7 ไร่ 3 งาน คุณป้าแกตั้งไว้ไร่ละ600,000นะครับ ราคามาคุยกับแกได้โดยตรงนะครับ เพราะว่า ราคานี้เป็นราคาจากคุณป้าโดยตรงนะครับ ไร่ละ600,000 บาท นี่เลยนะครับ พื้นที่ก็ระดับถนนนะครับ ไม่ต่ำนะครับ ไม่ต่ำ ไฟฟ้ามี ต่อมาแค่นิดเดียวนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ไฟฟ้ามีแต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับ ว่า ผ่านหรือยังนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเป็นถนน ลัดจากโรงงานหนึ่งไปหาโรงงานหนึ่งนะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อจากโรงงานไปหาโรงงาน ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองโดนนะครับ ตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างกบินบุรีกับ ระหว่างกบินบุรีกับศาลาลำดวนนะครับ ตรงนี้ นะครับตำบลบ่อทองกับตำบลศาลาลำดวนนะครับ เป็นเขตติดต่อกัน นะครับ ถ้าเราวิ่งลงไปด้านนี้นะครับ ไปอีกไม่ไกลก็เข้าเขตกบินบุรีนะครับ นี่นะครับเขาเรียกบ้านหนองโดนนะครับตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นะครับ ราคาไร่ละ600,000 บาท ราคานี้คุณป้าบอก ต่อรองกับคุณป้าได้โดยตรงนะครับ จะมีหลักเขตชัดเจนนะครับ หน้ากว้าง 40 กว่าเมตรนะครับ ประมาณนั้นเลย นี่นะครับจะเป็นเขาจะมีระยะเว้นไว้แล้ว ร่องของคุณป้าก็จะตัดตรงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ร่องของเพื่อนก็จะตัดเฉียงๆไปนะครับ ก็มีแนวเขตชัดเจนนะครับ ราคาไร่ละ600,000 บาทนะครับ7 ไร่ 3 งาน คุณท่านใดที่มองหาที่ ไว้ทำโรงงาน นะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยู่ใกล้ไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่น้ำประปา บัตรไม่แน่ใจนะครับ ว่ามาหรือยังนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมา จากตรงนี้ออกไปสระแก้วนะครับ21 กิโลนะครับ ตัวเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ สี่แยกกบินบุรี 22 กิโลนะครับ ออกไปสี่แยกกบินทร์บุรี 22 กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต166 กิโลนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ต้องการซื้อที่เก็บหรือว่า ต้องการพื้นที่ไว้ทำโรงงานนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ166 กิโล ชลบุรี156 กิโลนะครับที่ดินแปลงนี้7 ไร่ 3 งานเนี่ยนะครับ ชลบุรี156 กิโลฉะเชิงเทรา118 กิโล นะครับฉะเชิงเทรา118 กิโลเท่านั้นเอง นะครับตั้งอยู่บ้านหนองโดน ตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นี่นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ทำโรงงาน ตรงนี้ไม่น่าจะผิดหวัง ออกไปนะครับ650 เมตรก็จะเป็น ถนนเส้น33เดิมนะครับ ถ้าออกไป 1.2 กิโลนะครับ1 กิโลกับอีก200 เมตร ก็จะเป็น ถนน33ตัดใหม่นะครับถนนเส้นใหม่ เข้าไปด้านนี้ก็จะเข้าไป โรงงาน นะครับตรงเข้าไปด้านนี้ก็จะเข้าไปโรงงานนะครับก็จะ เลยแนวเสาไฟไปนะครับก็จะเป็นโรงงาน นะครับมีโรงงานโซลาร์เซลล์มีอะไรต่างๆนะครับ แล้วด้านทิศตะวันออกไปเนี่ยเป็นโรงงานกระดาษ นะครับที่ได้ยินเสียงค่อนข้างจะดังเลย นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ เราก็สามารถที่จะต่อไฟจากตรงนี้ไป นะครับประมาณ50 เมตร นะครับ นี่เลยนะครับ ทางเส้นนี้นะครับเป็นทาง ถ้าไปด้านนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับโรงงานหลายโรงงานเลยด้านหลัง นะครับถ้าเรา ออกไปด้านนี้ก็ไปถนนสุวรรณศรนะครับแล้วก็ออกไป ด้านนี้ก็ไปเชื่อมต่อโรงงานหนึ่งไปหาโรงงานหนึ่งนะครับ ผ่านหมู่บ้านผ่านอะไรต่างๆนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่นะครับคนมาขายลอตเตอรี่ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่านนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่แปลงเล็กนะครับ ต้องการซื้อเก็บไว้ก่อน หรือว่าต้องการสร้างโรงงานอะไรต่างๆนะครับ แปลงเล็กก็นะครับ ก็อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคาไร่ละ600,000 บาท ราคานี้มาคุยกับคุณป้าโดยตรงนะครับ บัตรก็เป็นสื่อที่จะนำเสนอถ่ายพื้นที่ให้ท่านได้ชมนะครับ ส่วนเรื่องราคาต้องมาคุยกับตัวเจ้าของโดยตรงเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บัตรขอจบที่แปลง7 ไร่ 3 งาน ราคาไร่ละ600,000 บาทไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ